เพื่อให้เด็กและเยาวชน มีความภูมิใจในชาติ ยึดมั่นสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ช่วงหลังเนี่ยจึงกลายไปเป็นคู่กรณีกับด้อมส้มด้วยแนวร่วมม็อบสามนิ้วอะคือมันคนละด้านกันเลยนะให้ยึดสามสถาบันหลักนะเรื่องระเบียบวินัยอีกฝั่งหนึ่งบอกสิทธิเสรีภาพอีกฝั่งหนึ่งบอกเรื่องสถาบันมีปัญหา
ค่ะ อืม
คือตรงข้ามเลยเพราะฉะนั้นด้วยจุดยืนด้วยท่าทีแบบนี้ก็เลยมีประเด็นในการโจมตีดิสเครดิตนายกเศรษฐาเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็นายกเศรษฐาทวีสินวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ นำคณะเด็กเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศเข้าเยี่ยมคารวะ นะแล้วก็เป็นโอกาสที่นายกเนี่ยได้พบปะนะพูดคุยกับเด็กๆด้วยกำลังจะถึงวันเด็กด้วยฮะ นะ เนี่ยรัฐมนตรีศึกษา ใส่ชุดข้าราชการการเมือง
ค่ะ
นะอันนี้นายกเศรษฐาฮะ ยกมือ แทบจะไม่ใช่การรับไหว้นะแทบจะเป็นการก้มไหว้นะแล้วก็มีบรรยากาศฮะที่พบปะ อย่างเป็นกันเองกับเด็กๆเนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
นะเป็นช่วงที่เด็กถ่ายเซลฟี่นะกับนายก เนี่ย
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้เห็นร่วมกันนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่คือตอนท้ายนะฮะที่ได้มีการ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ถ่ายรูปนะแล้วก็เดินพบปะแล้วก็มีบางช่วงนะ
อืม
มีเด็กเนี่ย ขอถ่ายรูปกับนายกแล้วบอกว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อ คือน้องบอกใช่ไหมคะ เด็กบอก
แล้วเด็กก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วบอก นะนายกชูนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วบอกว่าแบบนี้เอาไปเลยสองนิ้ว
เพราะนายกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกัน
เออผมก็ไม่เอ๊ะทำไมเอาสองนิ้วไปหมายความว่าอะไร
สู้ๆ
ฮะ
you will never walk alone
เหรอไม่ใช่อันดับสองนะ
อุ๊ย ไม่รู้อะ
ชูชูสองนิ้วนี่ผมแปลกๆพอดีผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ไม่ได้ใช่ <laughs> อันดับสอง ค่ะ
อันนี้ คือเด็กนี่รู้ว่านายกชอบฟุตบอลไง
อ่า
นะ นี่ฮะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นเพราะว่ากำลังจะถึงวันเด็กแห่งชาติอยู่แล้ว
วันเด็ก ค่ะ วันเสาร์นี้
นะวันนี้ท่านรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยก็นำเด็กเด็กกลุ่มนี้คือเด็กเยาวชนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะฮะ
อื
แล้วบางช่วงบางตอนฮะที่นายกเศรษฐาพูดนะฮะ
ม
ก็ได้เน้นย้ำ ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนากำลังคนของชาติ และให้ความสำคัญยิ่งแก่เด็กและเยาวชน โดยสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนเพื่อให้มีการร่วมมือยกระดับคุณภาพศึกษา คุณภาพชีวิต รวมทั้งการปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความภูมิใจในชาติ ยึดมั่นสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิ่งสำคัญเด็กและเยาวชนทุกคนต้องมีความรู้สึก ต้องมีความรู้จักการกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณและประเทศชาติ มีความรู้จักสามัคคีรักชาติ มีการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบระเบียบวินัยที่ดี และมีการประพฤติตนที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย รวมทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถควบคู่คุณธรรม ตลอดจนตระหนักถึงความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ สอดรับกับความขวัญวันเด็กในปีนี้ที่ผมให้ว่ามองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย รัฐบาลตระหนัก
นี่คือการสื่อสารไปยังเด็กและเยาวชนนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือเป็นโอวาทเนื่องในวันเด็กไปเลย
อืม
นะคือที่นายกพูดมาทั้งหมดนี่นะผมนึกเปรียบเทียบกับโอ้มิน่าล่ะ นายกเนี่ยจึงช่วงหลังเนี่ยจึงกลายไปเป็นคู่กรณีกับด้อมส้มด้วย
อืม
แนวร่วมม็อบสามนิ้วอะคือมันคนละด้านกันเลยนะ
ค่ะ ใช่
นะให้ยึดสามสถาบันหลักนะเรื่องระเบียบวินัยอีกฝั่งหนึ่งบอกสิทธิเสรีภาพอีกฝั่งหนึ่งบอกเรื่องสถาบันมีปัญหา
อืม
คือตรงข้ามเลย
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยจุดยืนด้วยท่าทีแบบนี้นะช่วงหลังพรรคก้าวไกลก็ดีด้อมส้มก็ดีก็เลยมีประเด็นในการโจมตีดิสเครดิตนายกเศรษฐาเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ